ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักทายพูดคุยกับน้องโซ่ได้นะคะ ทุกคน หนู ทุกคนหนูเป็นหวัดนะ สวัสดีค่ะพี่ประเทืองนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่โอ้ยทุกคน รอบบ่ายหนูลืมส่งเลยอ่ะในบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ กาชาดก็ยังไม่ได้ส่งเลยนะคะ เป็นหวัดอีกแล้วทุกคนอากาศเย็นมาก อากาศเย็นมากเลย2 วันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ที่น้องสาวโซ่อยู่นะ ฝนตกนะทุกคน น้องสาวโซ่ก็ส่งกำลังใจนะคะ ให้กับพี่ๆ FC นะคะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ทางใต้ด้วยนะคะ น้ำท่วมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งรอบบ่ายลงบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าน้องโซ่ ส่งยังเขาเรียกอะไรอ่ะทุกคน ส่งเพิ่งถึงอะไรอ่ะ ออกกาชาดถึงกาชาดแล้ว และอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่งอันนี้ เราก็จะได้ส่งนอยไปแล้วนะคะ เพราะมันจะไม่ทันอ่ะทุกคน หนูส่งช้าอีกแล้ว เมื่อคืนน้องสาวโซ่ฝันเห็นผู้บ่าวอ่ะทุกคน ทะเลาะกันอะไรนะ ไม่ทะเลาะกันหรอกทุกคนพูดคุยกันเรื่องปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็คุยกันเรื่องปลั๊กไฟนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ อะไร แล้วก็ จนน้องสาวโซ่ฝันอะคุยเรื่องปลั๊กไฟนะคะ ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกทุกคนเรื่องปลั๊กไฟนะคะ คุยกันเรื่องปลั๊กไฟจนแบบ น้องสาวโซ่ฝันอะ จริงนะคะ ขออนุญาตอ่านก่อนนะทุกคน นั่งก็ไม่สุภาพอีกนะคะ ปิดก่อน นะคะ สวัสดีค่ะพี่ยามินนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ยามินนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับสาวโซ่มาให้กำลังใจและรับชมแนวทางนะคะ จากพี่ธีรศักดิ์นะคะ ขอบคุณพี่ธีรศักดิ์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่วันนี้ใส่อันนี้นะทุกคนวันนี้ไม่ได้ใส่โบนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่โบใส่กิ๊บดอกไม้นะทุกคนนะ กิ๊บดอกไม้นะคะ ที่นี่ก็ไม่ค่อยสวยหรอกนะคะ นี่ขายไม่ค่อยสวยทุกคน สวยอยู่โบสีดำนั่นแหละที่สวยที่สุดแล้วก็คือโบสีดำนะคะทุกคน แต่โบใหญ่ๆอ่ะน้องโซ่มีนะ แต่ว่ามันซื้อข้างข้างละอันนะต้องรวบผมขึ้นอ่ะถึงจะใส่ได้นะทุกคนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้าโชคดีเมาตอนวัน <laughs> เมาตอนวันจังนะคะ ขอบคุณนะคะ เมาตอนกลางวันใช่ไหม ไม่เมา ไม่เมา ไม่เมานะคะพอดีเป็นหวัดนะ ไม่เมาน้องสาวโซ่ไม่กินเหล้านะทุกคนเพราะว่าน้องสาวโซ่ไปใส่น้ำเกลือมานะคะหมอไม่ให้ดื่มเบียร์นะคะ เพราะว่าหนูอะเอาหนูพูดจริงนะหนูจะดื่มแค่อาทิตย์ละครั้งกระป๋องหนึ่งนะคะ อันนี้คือพอด้วยที่หนูอะทำงานใช่ไหมทุกคนหนูต้องนั่งนั่งแล้วมันปวดมันเมื่อยนะทุกคนแล้วคราวเนี้ย พี่สาวหนูก็บอกว่าให้ดื่มวันละป๋องนะ แต่ดื่มมันก็เมานะคะ ทุกคนไม่ใช่วันละป๋องอะอาทิตย์ละป๋องนะคะ พอให้เลือดลมไหลดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะน้องโซ่นะคะทักทายจากพี่ปานะคะ ขอบคุณพี่ปานะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย พี่สาววันนี้ลูกค้าเยอะไหมพี่สาว วันนี้เบิร์นนะคะ9966นะคะ พี่อุไรนะคะ ขอบคุณพี่อุไรนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่ นะคะ เมื่อวานเนาะลาวพัฒนามีเบิ้ลนะเมื่อวานมีเบิ้ลนะคะลาวพัฒนาโพดโพสมโอโมบักแตงนะเยอะมากค่ะป้าด รวยๆเฮงๆนะคะ พี่ปาลูกค้าเข้าดีมากเลยนี่คนดีเขาเรียกว่าคนดีนะคะ นะลูกค้าก็เยอะนะคะ น่ารักครับนะคะ จากพี่ฟ้าโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขับหมอลำขับหมอลำเมื่อกี้ นะคะ อันนี้ วันนี้ทุกคนได้จ่ายค่าไฟนะคะ วันนี้พี่ชายส่งมานะคะ ก็เลยบอกว่าโอเค เดือนนี้คือจะไม่แชร์นะ เดี๋ยวหนูจ่ายคนเดียวก็ได้นะคะ นั่นแหละทุกคน เพราะว่าพี่ชายก็น่าพี่ชายน่าจะช็อตนะคะทุกคนเพราะว่า พี่ชายไปเช่าที่เขานะคะ แล้วคราวนี้ คนที่เขาเอาที่ให้นะ ตอนเขาจะให้อ่ะเขาพูดดีนะทุกคนก็คือเอาทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขายอ้อยแล้วก็ค่อยให้ค่าเช่า ก็ญาติญาติกันนั่นแหละทุกคนญาติญาติกันเนี่ยตัวดีมากเลยทุกคน แต่คราวเนี้ย ตอนเนี้ยพี่ชายหนูปลูกอ้อยแล้วอ้อยกำลังสูง แล้วเขาก็มาเรียกค่าที่นะคะค่าเช่าที่โดยที่ตัดไม่ได้อะทุกคน แล้วมันกลายเป็นพี่ชายอะ ช็อตตังค์นะคะก็เลย นั่นแหละก็มายืมกับน้องโซ่แต่ว่าหนูก็ไม่มีให้นะคะทุกคน หนูก็รักนะรักครอบครัวนะบางทีเราก็เครียดนะคะเนี่ยก็ร้องหมอลำไปแล้วนะคะก็เครียดที่แบบช่วยพี่ชายไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะทุกคนแต่เรื่องแบบนี้นะน้องสาวโซ่เคยบอกแล้วนะคะว่าอย่าไปเช่านะคะถ้าเช่าต้องมีลายลักษณ์อักษรเขียนไว้ด้วยนะคะก็เข้าใจนะคะตอนที่คุณอยากให้เราทำใช่ไหมอะไรคุณก็ให้โอเคอะทุกอย่างคือให้แล้วพอเราทำปุ๊บ เรายังไม่ตัดอ้อยเลย พี่ชายหนูอาจจะจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะทุกคนเพราะหนูก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากมายนะคะถ้าไม่จ่ายครึ่งหนึ่งอะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้เราทำใช่ไหมทุกคนหนูคิดว่าน่าจะจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ของค่าเช่าที่ทำสวนอะทุกคนพี่ชายหนูปลูกอ้อยนะคะ นั่นแหละ แล้วคราวนี้พี่ชายก็โทรมา กับหนูว่ายืมหน่อยมีไหมอะไรเงี้ยก็หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่มีนะคะค่าใช้จ่ายหนูก็เยอะอะไรเงี้ย ก็สงสารนะแบบบางครั้งที่หนูแบบไม่อยากช่วยนะคะอยากให้พี่ๆเขาเติบโตอะไรเงี้ยมันก็ลำบากใจตัวเองใช่ไหมทุกคนอะไรที่เราปฏิเสธได้ใช่ไหมเราก็ควรปฏิเสธนะคะแต่ว่า ก็จริงๆแหละทุกคนบางทีบางเดือนน้องโซ่ก็ช็อตเหมือนกันนะคะ แล้วคราวนี้ พี่สะใภ้ก็เลยบอกพี่สะใภ้ว่าโอเค เดี๋ยวจะคุยกับแม่ให้ว่ายืมกับแม่ไปก่อนอะไรเงี้ยพี่สะใภ้ก็เลยบอกไม่เอา เดี๋ยวจะหาทางอื่นนะคะจะไม่ยืมกับแม่เพราะว่าหนึ่งคือยืมกับแม่แม่จะทวงตลอดเนี่ยทุกคนก็คือต้องได้เงี้ยแต่ถ้ากับหนูอะโอเค เนี่ย5 ปีแล้ว พี่ก็ยังไม่คืนแต่ไม่เป็นไรนะคะก็เขามีค่อยคืนนะคะนั่นแหละทุกคนแต่ว่า ก็ตัวเองก็รู้สึกน้อยใจนะแบบ พี่ชายเดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ยก็คือช่วยไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คิดน้อยใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่รักครอบครัวทำไมถึงน้องโซ่ไม่มีแฟนใช่ไหมทุกคนเพราะน้องสาวโซ่เป็นคนที่จิตใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวก็คือถ้าเรามีแฟนใช่ไหม เราจะไม่สามารถ support ครอบครัวเราได้ใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันครอบครัวของเราปัจจุบันใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาคือหนูว่าไม่อยากเอาใครเข้ามาในชีวิตนะคะ คือ เรามีภาระอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ใครมามีภาระกับเราใช่ไหมทุกคน มันก็มีส่วนแล้วคราวเนี้ย ก็พี่ชายก็โทรมาว่า ขอตั้งหน่อยสิอะไรเงี้ย จะได้ซื้อกับข้าวให้แม่กินอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยหนูก็ โอเคหนูก็คือให้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่แกจะยืมใช่ไหมทุกคนหนูก็โอเคให้แล้วหนูก็บอกพี่ชายว่าเดือนนี้ไม่ต้องแชร์นะค่าไฟเดี๋ยวน้องจ่ายเองอะไรเงี้ย ค่าไฟเดือนนี้ถือว่าโอเคมากนะคะเพราะว่าร้าน แม่หลานอีกคนนึงเขาไปกรุงเทพนะคะไปทำงานค่ะก็เลย ค่าไฟก็เบาลงนะคะปกติก็ 1,500 1,800 นะทุกคนอันนี้ก็ เดือนละ 1,100 เพราะว่าสองหลังไงทุกคน ก็คือหลังแม่น้องโซ่อยู่ใช่ไหมก็คือ เวลาเราไดน้ำใช่ไหมมันก็ชากไฟฟ้านะคะมันก็ชากไฟเวลาไดเพราะว่ามีหนูซื้อแล้วถังเก็บน้ำนะคะแต่ว่า เขาทำให้มันน้ำมันไดน้ำไม่ขึ้นเป็นเพราะอะไรหนูก็ไม่รู้นะคะนั่นแหละทุกคนเวลา ไดน้ำเข้าบ้านเนี้ยมันก็ชากไฟแรง แล้วสองคือ มีโรงสีเล็กอะ ไม่ใช่โรงสีหรอกทุกคนที่สีข้าวเล็กๆใช่ไหม เวลาเราสีข้าวมันใช้ไฟเยอะนะคะเวลาแม่สีข้าวอะไรจังสีนะพี่น้องนั่นแหละนะคะ ก็มีส่วนหลายอย่างนะคะก็เลย ขับหมอลำซ้ำเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีนะคะไม่ได้ขับหมอลำอนนท์แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ค่ะแต่ม้ามอยนะไปทีนี้ วันนี้เบิ้ลอ๋อพี่อุไรบอกวันนี้จะมีเบิ้ลเมื่อวานอ๋อเมื่อวานใช่ไหมสุดยอดเลยเนาะพี่อุไรเมื่อวานเบิ้ลมาเยอะมากค่ะนะคะน่ารักฮอตใส ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปแล้วสมองสองขอบคุณค่ะนะคะจากพี่ปาสวัสดีครับนะคะจากพี่สุขสันต์นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซโอเคเดี๋ยวเราหาแนวทางไปหาแนวทางกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวน้องโซ่ก็ไปดราม่าคนเดียวอีกนะคะ นั่นแหละทุกคน ก็จะไม่ขึ้นเวทีแล้วนะคะ ขึ้นเวทีอย่างน้อยก็มีพี่ปลานะคะมีพี่ปลามาปลอบใจก็เลยต้องมาขึ้นนะคะ มีพี่ปลาพี่อุไรนะคะ พี่สุมินตรายังไม่เห็นมาเลย ไม่ใช่ว่า <laughs> ร้องหมอลำอกหักนะทุกคนนะ เดี๋ยวหนูเอากาชาติให้นะคะพี่ๆแม่ๆเตรียมจดไว้แคปไว้นะคะกาชาติเนาะ กาชาตินะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะทันไหมเอ่ย ทันไหมคะเดี๋ยวเราจะไปฮานอยกันแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยโพดโพส้มโอบุกโมบักแตงนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยมันเข้าเม็ดเดียวเองนะคะ27แค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็พาสลบนะคะเนาะ โอเคนะคะไม่เป็นไรวันนี้แก้มือนะคะแก้ตัวใหม่เนาะทุกคน นั่นแหละ ทุกครอบครัวต้องมีไม่ทันค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเอาให้ดูใหม่เนาะทุกครอบครัวเนาะทุกคนมันก็ต้องมีปัญหากันนั่นแหละเนาะทุกคน มันเป็นช่วงหรอกแต่ว่า ปีที่แล้วอ่ะน้องโซ่นะ ปีที่แล้วน้องโซ่หนักมากเลยนะทุกคนแบบ ถึงขั้นทะเลาะกับครอบครัวเลยนะทุกคนจริงนะคะ จนถึงขั้นไม่ได้โทรหาแม่หลายเดือนเลยทีเดียวนะ แต่ก็ยังทำหน้าที่ลูกนะคะก็มีน้อยใจอะไรนิดนึงนะคะ นั่นแหละบางทีบางคนก็บอกว่าไม่ควรเอาเรื่องครอบครัวมาเล่าให้ฟังนะอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะพี่ยามินบอกโอเคนะคะ โอเคนะคะเนาะ นั่นแหละแต่ถ้าไม่เล่าให้พี่ๆฟังไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังใช่ไหมทุกคน ก็มีแต่พี่ๆ FC ของน้องโซ่นี่แหละนะคะ72นะคะบวกลบคูณหารได้15นะคะสวัสดีค่ะพี่วิรัตเอาไม่ทันเหรอพี่วิรัต พี่วิรัตไม่ทันเหรอ โอ้ยมาทีหลังจังสิละเพิ่งมา สวัสดีค่ะพี่ลินนะคะขอบคุณพี่ลินนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะทุกคนนะ แล้วก็ดูข่าวภาคใต้อีกนะคะก็ สงสารนะคะน้ำท่วมจนมิดหลังคานะคะทุกคน จดไว้แค่ไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ นั่นแหละทุกคน love love นะคะพี่ยามิน ขอบคุณค่ะน้องโซ่นะคะจากพี่ประเทืองนะคะขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยนะคะ โอเคนะคะพี่ยามินโอเคอย่างเดียวนะคะ love love กับโอเคพี่ยามิน สวัสดีค่ะสาวโซ่คนสวยนะคะทักทายจากพี่นาทีนะคะโอ้ยพี่นาทีทรหายไปนานเลยนะพี่นาทีทรนี่ ในบ้านก็ไม่อยู่หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะพี่นาทีทรเนี่ย หรือไปหาสาวๆที่ไหนมาเนาะเนาะ อกหักน้องโซดามได้เด้อนะคะ65นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้29นะคะ41ให้ทุกคนขอเป็น48นะคะ48บวกลบคูณหารได้30สุดท้ายนะคะ96นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้35นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะวันนี้นะคะน้องสาวโซ่ให้ลูดนะคะ ขอเป็นลูด6นะคะ6กับ4นะคะวันนี้แหละ4มันจะปล่อยตัวละ4หลายวันเงียบนะคะมาแต่เฉพาะกิจ4นี่ ไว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 จะไปแล้วเอ้า ไม่ทันอีกเหรอ ไม่ทันอีกเหรอกาชาตินะไม่ทันอีกเหรอ หรือน้องสาวโซ่ยังไม่ได้ให้ดู เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง กาชาดนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะทันไหมเอ่ย ไม่ทันบอกได้นะคะไม่ทันบอกได้เด้อ ทันแล้วทันแล้วอ๋อโอเคทันแล้วเนาะในบ้านอยู่แต่รับงาน อยู่เร่งให้เสร็จก่อนปีใหม่อ๋อพี่นาทีธรบอกนะคะ ทันนะคะพี่วุฒินะคะพี่วุฒิพันธ์นะคะบอกว่าทันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่กาชาดเข้าบ่อยไหมครับ กาชาดเหรอคะ ก็มีบ้างหนูไม่ค่อยสรุปเลยนะกาชาดเพราะว่าหนูอ่ะจะสรุปช่วงหุ้นเช้านะคะนี่เค เมื่อเช้านี่เคก็เข้าบนล่างนะหนูอ่ะ รอบบ่ายนี้ก็คือจะชะงักไปพักผ่อนนะคะก็คือต้องบวก หุ้นของพรุ่งนี้นะคะพี่สะใภ้หนูรอเอานะทุกคน ใช่นะคะมัน หนูก็ไม่ได้สรุปเลยอ่ะ จริงเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย หนูค่อยได้สรุปช่วงนิเคนะคะนอกนั้นก็คือไม่ได้สรุปเนี่ยนิเค ปกตินะคะก็เข้านะคะพี่วีก็เข้าปกติVIP เข้าบนล่างนะทุกคนปกติเข้าบนอย่างเดียวนะคะ เนี่ยทุกคน นั่นแหละ นะคะก็ไม่ได้สรุปอะไรเยอะเลยนะคะ สรุปเช้าๆแค่นี้แล้วก็ลาวทีวีก็ไม่ได้สรุปละ นั่นแหละทุกคนถ้าเช้าๆก็จะมีเวลานิดนึงนะคะ ต้องลุ้นนะสวัสดีค่ะพี่โก ฮอยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่สวัสดีค่ะพี่คมสันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่ไปกันต่อนะคะเม็ดเดียวให้รูด6นะคะก็จะมี6006นะคะ6116นะคะ6226นะคะ6336 6446นะคะ6556 6776 6สุดท้ายคือ69นะคะ โอ้ยเจ้าก็เขียนภาษาบ้านเจ้ามาเนาะอ่านบ่ออกเลยนะคะ น้องโซอ่านไม่ออกเลยนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น6116นะคะ6446นะคะ6996นะคะ6776 6สุดท้ายนะคะขอเป็น62นะคะ1 2 3 4 5โอเคนะคะเม็ดเดียวเนาะเดี๋ยวเราไป สายด่วนกันต่อนะคะเพราะว่าน้องสาวโซ่ไม่ขึ้นนานนะคะ อาจจะมีพูดเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ ตัวชอบนะคะขอเป็น30กับ80นะวันนี้ชอบ30กับ80นะ นอยรวมใช่ไหมครับใช่ค่ะพี่นาทีธรนะคะนอยรวมค่ะนอยรวม สวัสดีค่ะพี่เทียมนะโอ้พี่เทียมหายไปไหนมานะคะขอบคุณนะคะพี่เทียมนะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องโซ่นะคะพี่เทียมบอกพี่ก็อยู่ในบ้านอยู่น้องโซ่นะคะใช่นะคะอยู่นะคะ3553นะคะ2992คำนวณเจอแทบทุกวันเลย29เนี่ยทุกคน ขอบคุณครับนะคะจากพี่นาทีทรนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น1551นะคะ4114นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น96เม็ดเดียวเรามีแล้วนะคะ64ก็มีแล้ว เอา27ละกันนะคะ27นะ ไม่แน่อะไรก็เป็นไปได้แอบแอบอยู่ครับอ๋อพี่เทียมบอกแอบแอบอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนหรอกแอบดูอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวหนูจะให้ตัวรูดนะคะ เบิ้ลนะคะวันนี้เจอนะวันนี้เจอ88นะคะเบิ้ลนะ8844นะคะ เบิ้ลถ้าเบิ้ลจะมาช่วง นอยพิเศษนะคะถ้าพิเศษไม่มาแล้วเบิ้ลจะไม่มาเลยนะคะ เบิ้ลจะมาช่วงในนอยพิเศษนะทุกคนแต่ถ้าไม่มาก็คือไม่มาเลยนะคะ เพราะว่ามันเจอแค่นอยพิเศษนะคะเบิ้ล สำหรับ3ที่นั่งนะคะก็จะเป็น167นะคะ808นะคะ235นะคะ819นะคะ ลาวพัฒนา41นะคะลาวพัฒนา41เมื่อวานใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะให้ตัวรูดนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะน้องโซ่ให้รูด7กับ2นะคะ นอยพิเศษให้รูด6กับ4นะคะ นอยปกติให้รูด4กับ1นะคะนอยวีให้รูด9กับ6นะคะใครทันใครไม่ทันบอกได้เด้อ ใครทันใครไม่ทันบอกได้นะคะ ใช่5541นะคะอ๋อพี่นาทีธรบอกปกติก็ เข้าบ่อยนะคะพี่นาทีธรนะคะ เดี๋ยวหนูจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะนอยเฉพาะกิจให้รูด7กับ2นะคะ นอยพิเศษนะคะให้รูด6กับ4นะคะ นอยปกติให้รูด4กับ1นะคะสำหรับนอยวีให้รูด9กับ6นะคะ โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ขอลงก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าจะส่งแนวทางลงบ้านนะคะหนูยังไม่ได้ส่งเลยนะคะก่อนออกไปนะคะน้องโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะอามินนะคะ นั่นก็นะคะนั่นก็ Hi my sister นะคะ Thank you thank you นะอามินนะคะ Thank you to come watch my channel นะคะ Thank you very much นะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะทุกคนเวลาเดิมเนาะ เวลาเดิมเพิ่มเติมนะคะคือความน่ารักนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะน้องสาวโซ่ก็ส่งกำลังใจให้กับ พี่ๆทางใต้ด้วยนะคะพี่ๆ FC ทางใต้น้องสาวโซ่ด้วยเนาะ นะคะ ขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะดูข่าวแล้วหนูก็น้ำตาไหลนะทุกคน Yes thank you นะคะจากอามีนนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า